หนังหนัง
เน่าเลยเหรอ มันขนาดนั้นเลยเหรอ
หนูไม่ได้
เออ ของศิลาไม่เป็นไรเลย ของเฟสก็สวยดีเนาะ
กูเห็นรูป
นิวตันก็สวยดี
กูเห็นรูปดิ กูดู
ว้าว
จะปั้นแบบมือ
ก็หนูก็กดแรงไง อ้าว ตั้น เร็วๆ ยังไม่เสร็จเลยของหนูอะ เร็ว
ก็หนูทำแบบเนี้ยเหรอ
โอ้ เฟสระบายเข้ม
กูดู หนูกด
ดูอยู่แล้วค่ะ ดูแล้วดูอีกนะ ศิลาจะเสร็จก่อนเพื่อนแล้วเนี่ย เห็นไหม ครับผม ครับผม สวย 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 สวยมาก อินเตอร์ว่าอะไรนะ อะไรนะ สวยไหม สวยไหม
สวยไหม โอ้ย
ว้าว โอ้โห
กระถางเล็ก เบียงไปฟัน คุณครู คุณครู กระถางเล็ก
ค่ะ ค่ะ เอาไปส่งเลย เตอร์เป็นไง เออ ต้นไม้ของพ่อ โอเค ระบายให้สวยๆ ของพ่อต้องระบายสวยๆ พี่ตั้นเป็นไง
เดี๋ยวเป็นเลย พ่อ เดี๋ยวพ่อได้ดีใจ
เออ พ่อจะได้ดีใจ ไหนพ่อดีใจหรือยัง ได้กี่ดอก กี่กลีบแล้ว ยังไม่จบ
ของพี่ฟิวได้แล้ว
ยังไม่เสร็จ